สวัสดีค่ะ พบกับ Youth Recipe สูตรสุขภาพดีกับหมอแตงค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะไปพูดถึงสูตรการกินอย่างไรให้อ่อนวัยและสุขภาพดีค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันค่ะ อาหารที่เราทานในแต่ละวันนั้นส่งผลต่อสุขภาพของเราโดยตรงเลยค่ะ ดังคำกล่าวที่ว่า you are what you eat นะคะ กินยังไงก็ได้อย่างนั้นค่ะ แล้วถ้าเราไม่อยากแก่เราจะมีวิธีกินยังไงบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือกินแต่พออิ่มนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ทานอาหารมากจนเกินไปค่ะ เคยได้ยินไหมคะว่ากินมากๆแล้วเราจะแก่เร็ว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ก็เพราะว่าเวลาที่เราทานเข้าไปมากๆเนี่ย เราก็จะต้องมีการเผาผลาญอาหารเป็นพลังงานจำนวนมาก ทำให้เกิดอนุมูลอิสระที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ อนุมูลอิสระเนี่ยก็จะไปทำให้เซลล์ของเราเสื่อมสภาพ แล้วก็ทำให้เราแก่เร็วนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เรากินแต่พอดีพออิ่มเนี่ย ก็เป็นวิธีการที่จะจำกัดพลังงานในอาหารค่ะ เมื่อเราจำกัดพลังงานในอาหาร แต่ไม่ขาดสารอาหาร ก็จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็มีอายุยืนยาวได้ค่ะ หมอก็ขอแนะนำนะคะ ให้เรากินแบบช้าๆค่ะ เคี้ยวช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียดค่ะ จะทำให้เรานั้นอิ่มได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ยังทำให้การย่อยอาหารเนี่ยเป็นไปอย่างสมบูรณ์อีกด้วยค่ะ ข้อที่2นะคะ ก็คือการทานอาหารธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการทานที่เลียนแบบการทานในมนุษย์ยุคหินค่ะ ทำไมเราถึงต้องไปเลียนแบบมนุษย์ยุคหิน ก็เพราะว่าอาหารในมนุษย์ยุคหินนะคะ เขาจะทานอาหารที่มาจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ คือหาอาหารอะไรมาได้ก็ทานอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีการแปรรูป หรือว่าใช้สารเคมีในการประกอบอาหาร เหมือนอย่างกับอาหารในปัจจุบันนี้ค่ะ ดังนั้นอาหารส่วนใหญ่ในมนุษย์ยุคหินเนี่ยก็จะเป็นอาหารจำพวกพืชผักผลไม้ค่ะ หรือว่าเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงแบบตามธรรมชาติค่ะ เนื้อปลาหรือว่าพวกถั่วต่างๆค่ะ ซึ่งการทานแบบมนุษย์ยุคหินนั้นนะคะ ก็มีงานวิจัยที่พบว่าสามารถที่จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ ลดพวกไขมันเลวนะคะ แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าอาหารนั้นมาจากธรรมชาติหรือเปล่า ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเราดูแล้วก็รู้เลยว่าอาหารนั้นมันมาจากอะไรค่ะ อย่างเช่นนะคะ เราทานเป็นเนื้อปลาแทนที่เราจะทานเป็นลูกชิ้นนะคะ หรือว่าเราทานเป็นข้าวโพดแทนที่จะทานเป็นป๊อปคอร์นค่ะ ซึ่งการทานแบบนี้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือการปรุงอาหารโดยใช้อุณหภูมิต่ำค่ะ ก็คือไม่เกิน 100 องศาค่ะ โดยที่เรากินแบบนึ่ง ต้ม ตุ๋น ลวกนะคะ ก็จะดีกว่าการทานที่เป็นแบบใช้วิธีทอด ปิ้ง ย่าง หรือว่าอบรมควันค่ะ เนื่องจากการที่เราใช้อุณหภูมิสูงๆในการประกอบอาหารเนี่ย มันก็จะไปทำให้โครงสร้างของสารอาหารนี่มีการเปลี่ยนรูปไปค่ะ แล้วก็เกิดเป็นสารพิษในอาหารขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่เราใช้อุณหภูมิสูงๆในการทำอาหาร เช่นการปิ้งการย่างเนี่ยยังไปทำให้โมเลกุลของน้ำตาลกับโปรตีนเนี่ยทำปฏิกิริยากัน และเกิดเป็นสารเร่งแก่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งมีชื่อภาษาอังกฤษยาวๆว่า Advanced Glycation End Products หรือว่า AGE ค่ะ ซึ่งเกิดได้มากกว่าการต้มการนึ่งถึงหลายเท่าตัวเลยค่ะ และการทานอาหารที่ใช้อุณหภูมิต่ำเนี่ยก็ยังรักษาคุณค่าทางอาหารไว้ได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการทานอาหารตามนาฬิกาชีวิตของเรานั่นเองค่ะ นาฬิกาชีวิตก็คือวงจรการทำงานในร่างกายของเราค่ะ เป็นตัวที่ควบคุมและบอกให้เราตื่นในตอนเช้า หลับในตอนกลางคืน ควบคุมระบบเผาผลาญ ระบบการหลั่งฮอร์โมนค่ะ ซึ่งมันเนี่ยจะถูกควบคุมโดยธรรมชาติค่ะ ก็คือแสงอาทิตย์ ความมืด ความสว่างนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงควรทานอาหารเนี่ยให้เป็นไปตามนาฬิกาชีวิต หรือถ้าให้ง่ายๆนะคะ ก็คือทานตามการขึ้นลงของพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ โดยเราควรจะทานอาหารในเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า และหยุดทานก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินค่ะ มีการศึกษานะคะที่พบว่าการทานอาหารในช่วงแรกของวัน หรือว่าไม่เกินบ่าย 3 โมงเนี่ยเป็นมื้อสำคัญเลยค่ะ นั่นก็คือมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงนั่นเองค่ะ ส่วนมื้อเย็นนะคะ ก็เป็นมื้อที่เราควรจะทานแต่น้อยค่ะ โดยเฉพาะอาหารในกลุ่มแป้งแล้วก็น้ำตาลค่ะ เนื่องจากตอนเย็นเนี่ยเป็นตอนที่เราเตรียมจะพักผ่อนนอนหลับแล้วนะคะ ไม่ได้เตรียมที่จะเผาผลาญ ไม่ค่อยได้ใช้พลังงานแล้ว ดังนั้นแป้งและน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมันสะสมค่ะ ทำให้เราเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนนะคะ โรคไขมันเกาะตับ หรือว่าโรคหัวใจอีกด้วยค่ะ และใครนะคะที่ชอบทานอาหารมื้อดึกนะคะ ก็ยังไปรบกวนการสร้างฮอร์โมนค่ะ โดยจะทำให้ growth hormone เนี่ยหลั่งได้น้อยลงค่ะ ซึ่ง growth hormone เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์เลยค่ะ เพราะจะไปซ่อมแซมร่างกายในช่วงที่เรานอนหลับนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะในช่วง 3-4 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยก็คือไม่ควรที่จะทานอาหารแล้วค่ะ และนี่ก็เป็น 4 วิธีในการกินแบบง่ายๆที่หมอเอามาฝากในวันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่ากินแต่พออิ่มพอดี มีแต่อาหารธรรมชาติ ปราศจากปิ้งย่างไม่เกรียม เตรียมอาหารตามนาฬิกาชีวิตค่ะ แล้วจะพบว่าสุขภาพดีนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เรารักที่จะดูแลตัวเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ